ไม่มีคนดูเลย หรือเราควรเลิกทำดี
แบม เธอจะเลิกทำจริงๆเหรอ อย่าทิ้งความฝันเพราะแค่ยอดวิวน้อยสิ เราจะช่วยแบมเองนะ
เครียดเหรอ ลองอะไรที่ทำให้ลืมทุกอย่างไหม
ใช่ รับรองถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ
ลองไหมลองไหม ฝันของเราจะพังเพราะสิ่งนี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เราไม่เก่งที่สุด แต่เราเริ่มต้นแล้ว และเราจะทำให้ฝันมันเติบโตด้วยตัวเราเอง
ยินดีต้อนรับเมียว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 รักมากมากรักมากมากรัก FC ทุกท่านเลยรัก FC ทุกท่านเลยรัก FC ทุกท่านเลยรักนะรักหนารักมากมากรัก FC ทุกท่านเลยพูดคุยทักทายกันได้ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามานะคะว้าย
อุ้ยพี่ใบเตย
พี่ใบเฟิร์นขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ไหนดูยอดวิวสิ เฮ้ยยอดวิวเยอะมากดูคอมเมนต์ดีกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องน่ารักมากสู้ๆนะจ๊ะ ขอบคุณที่เราไม่ทิ้งความฝันในวันนั้น
เหมยรอด้วยอ้าวแบมระวังล้ม เออใช่เมื่อวานแล้วเข้าไปส่องแบบยอดวิวพุ่งเลยนะ ดีใจด้วย
ขอบคุณเหมยนะที่คอยช่วยเราและอยู่ข้างๆเราเสมอ
ไม่เป็นไร แค่เห็นแบมได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็มีความสุขมากแล้วไปขึ้นห้องกัน